สวัสดีครับเมื่อเช้าพวก เอาขี่รถเอานั้นมาให้อะโวคาโด ที่บ้านต้นเขาเยอะ ทีนี้เคยมี น้องคนหนึ่งเขามาที่ บ้านนะแต่บ้านอยู่ต่างจังหวัดเขาบอกว่าวิธีจะดูอะโวคาโด ว่ามันสุกแล้วจะดูตามต้นเนี่ยดูยังไง เมื่อก่อนนี้มีเพื่อนของลุงวันคนหนึ่งเป็นเพื่อนรุ่นพี่แกทำงานได้ปฏิรูปที่ดิน แก๊งแกเนี่ยนำอะโวคาโดมาให้ชาวบ้านปลูกมาส่งเสริมให้ชาวบ้านปลูกเมื่อก่อนชาวบ้านไม่รู้หรอกว่าเมื่อ50 ปีก่อนเนี่ยชาวบ้านเขาก็ยังไม่รู้ว่าอะโวคาโดเนี่ยมันกินยังไงนะพวกกันโอ้ยขี้เหล้าขี้เมานะทั้งแก๊งเลยทั้งปฏิรูปที่ดิน แกว่าส่งเสริมให้ชาวบ้านเนี่ยเป็นชาวเขาปลูกไอ้อะโวคาโดแบบเนี้ย ทีนี้ พอเมาได้ที่แกก็มาบอกว่าอะโวคาโดเนี่ยนะมันมีคุณค่าทางอาหารนะกินอะโวคาโดลูกหนึ่ง มีคุณค่าทางอาหารเท่ากับไข่4 ลูกนะก็หัวเราะกันแต่ที่จริงแล้วมันจริงนะ ก่อนจะย้ายกลับไปที่บ้านเกิดเนี่ยแกก็ให้ต้นอะโวคาโดไป4 ต้นนะเป็นของขวัญใน วันที่ลาจากกันนะก็ไปปลูกที่อัมพวา ปรากฏว่าโอ้โหเดี๋ยวนี้ใหญ่มากต้นหนึ่ง 30-40 ปีแล้ว สอนว่าวิธีดูลูกอะโวคาโดเนี่ยว่ามันจะสุกแล้วกินได้แล้วก็ถ้าเกิดเราเห็นนะ แล้วก็ให้เขย่า เนี่ยถ้าเสียงนะคลุกคลุกคลุก แสดงว่าแก่แล้วนะเพราะเม็ดมันออกจากเนื้อเยื่อมันแล้วเมื่อเช้าพวกมาให้ก็บอกกินได้แล้วเกือบทุกลูกแต่ว่ามันก็แก่หลายลูกนะก็กินได้ นี่เอามาให้เต็มเลยบ้านแกมีหลายต้น ก็เดี๋ยวนี้อะโวคาโดนี่จะเป็นผลไม้ประจำถิ่นเพราะฉะนั้นบ้านใครก็มีเนี่ยปลูกไว้หน้าบ้านหลังบ้านเอาร่มเงาอะไรเงี้ย อะโวคาโดที่ปัจจุบันนี้ที่เมืองน่านเนี่ยจะมีหลายพันธุ์มาก พันธุ์ที่ฮิตกันที่ปลูกก็มีแฮสมีบูธเจ็ดมีโอ้ยเยอะแยะปีเตอร์สันอะไรเงี้ยทั้งลูกแก้วลูกกลมลูกลีลูกอะไรเงี้ยแล้วเดี๋ยวนี้มันคนเอาพันธุ์จากเวียดนามมาก็มีนะ เวียดนามก็จะยาวแต่เล็กแต่ว่าเนื้อเยอะอะไรประมาณนั้น เพราะงั้นใครอยากจะรู้อะโวคาโดเนี่ยมันกินยังไงก็ไปเปิดเอาเว็บดูนะลุงวันก็ไม่เคยรู้เลยก็กินมั่วๆเนี่ยมีเพื่อนสิงคโปร์คนหนึ่งเมื่อก่อนมาเที่ยวอัมพวาแล้วแกก็จังหวะที่นั่นอะโวคาโดบ้านเรามันสุกพอดีใช่ไหมก็ให้แกกิน แกก็กินง่ายๆแกก็เอาน้ำตาลมะพร้าวเนี่ยใส่ผ่าลูกใส่ในอะโวคาโดสุกๆแล้วก็ใช้ช้อนตักกินเขาบอกโอ้อร่อยมากไม่ต้องไปกินยากลำบากยากเย็นอะไรเงี้ยก็ปีนี้อะโวคาโดที่เมืองน่านเนี่ยจะถูกมากนะลุงวันเห็นมีตั้งแต่18 บาท20 บาท25 บาทอะไรเงี้ย เมื่อปีที่แล้วนี่ยังออกใหม่ๆนี่ยังโลละ30 35นะแต่ปีนี้ผลผลิตจะเยอะนะแล้วก็ หลายบ้านก็ปลูกกันเป็นล่ำเป็นสันเลยนะขายนะแต่มันเป็นผลไม้ฤดูกาลนะปีมันออกครั้งเดียวก็ออกพร้อมกันมันก็ราคามันก็นั่นแหละ demand supply นะถ้าเกิดว่า supply เยอะทำให้ราคาลงไป แต่ว่าก็ยังดีชาวบ้านก็ยังได้กำไรได้เงินได้ทองใช้มั่งถึงแม้มันจะไม่มากมายอะไร แต่ว่าเขาไม่ได้ปลูกอะโวคาโดอย่างเดียว ก็ปลูกลำไยปลูกขนุนปลูกอะไรอะไรเยอะแยะเขามีขายทั้งปีถ้าคนขยันนะก็ได้กินทั้งปีแล้วนะไม่ขี้เกียจไม่จนพูดง่ายเถอะก็ลุงวันมียายอยู่คนหนึ่งแกก็อายุมากพอลุงวันแล้วนะ โอ้ยเกือบ80แล้วแกเข็นจักรยานมาทุกวันเนี่ย ถามว่ายายมาไม่ขี่ ไม่ได้ลูกหลานไม่ให้ขี่ไอ้หลานบอกว่าถ้าขี่เนี่ยจะไม่สูบยางไม่สูบลมให้ <laughs> ยายแกก็ขำก็กลัวพลาดใช่ไหมแกก็ผ่านหน้าบ้านมีกล้วย แกก็จะมาเรียกเอากล้วยไหมมีกระท้อนเอากระท้อนไหม ลำไยลำไยขนุนเนี่ยแกมาเรียกทุกวันแกไม่ได้ขายแพงถุงนึงก็20 บาทใช่ไหม ก็กินได้ก็เนี่ยคนแก่แกก็ทำงานแกไป ขยันแล้วก็เล็กๆน้อยๆถามว่านี่ปีนขึ้นไปข้างบนเองเลยครับบอกไม่ใช่ใช้ไม้สอยเอา อย่างลำไยแกก็มีไม้สอยอย่างนี้ อย่างของอะโวคาโดแกก็ใช้ไม้สอยก็ทำแกก็บอกว่านั่นแหละเก็บเอาเตี้ยๆนะสูงๆก็ทิ้งไป แกก็คิดดีนะ คือทำเอาแก้เหงาไม่ได้ทำเพื่อความโลภ ก็เป็นชีวิตง่ายๆของต่างจังหวัดเนี่ยก็แบบนี้แหละเนี่ยวันนี้แกก็เอานี่มาให้เต็มเลยวันหลังก็ต้อง เลี้ยง น้ำเลี้ยงไออาหารแกละนะก็ประมาณนี้แลกกันไปแลกกันมานะเรามีผลหมากรากไม้บางทีก็มะละกอให้แกไปคนแก่เหมือนกัน70 กว่า พามาเจอมะละกอสุกก็เด็ดมะละกอให้กลับบ้านไปอะไรประมาณนั้นนะครับวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับขอให้มีความสุขความเจริญให้ร่างกายสุขภาพแข็งแรงไม่เจ็บไม่ไข้นะครับ สวัสดีครับ จะทำ ว่าดูวิธีกินไง ต้องทำให้ แม่นี้ไอ้นี่จะสาธิตเฉยๆ โอเค